สวัสดีช่วงเที่ยงๆของวันอาทิตย์ที่ 10 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ ขอเชิญเพื่อนๆมาชมความน่ารักของน้องกวางในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กันค่ะ ขอเชิญรับชมค่ะ
ครับ <laughs> กวางสวยไหมลูก สวยไหมครับ กี่ตัว มีกี่ตัวนับหน่อย โอ้ มีห้าตัวเลย เก่งมาก นับเก่งมากเลยลูก
เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่